สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวธงสิพามาเบิ่งสวนพุทราของบ่าวธงเองครับพี่น้อง สิถ่ายภาพรวมให้พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้คือแปลงอายุ 3 ปีครับนี่ ใส่ไม้ค้ำแล้วครับพี่น้อง ใส่ไม้ค้ำแล้วก็ทำการแต่งกิ่งไว้แล้วครับพี่น้อง แต่งกิ่งแล้ว พี่น้องอย่าไปเสียดายนะครับเด้อ แต่งกิ่งออก เอากรรไกรตัดกิ่งแต่งออกครับพี่น้อง แต่งออกให้มันโล่ง ทางล่างให้โล่ง โล่งเตียนเลยครับพี่น้อง แล้วข้างบนเฮาก็หนีบยอดมันไว้ครับ หนีบยอดมันไว้ บ่ให้มันไปเลี้ยงยอดครับ ให้มันเลี้ยงดอกเลี้ยงหน่วยอย่างเดียวครับบัดนี้ เพราะว่าต้นเฮาสมบูรณ์แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมหน่วยในสวนครับ พาพี่น้องไปชมหน่วยในสวนครับพี่น้อง พุทราเฮาก็ต้องสะสมอาหารครับพี่น้อง สะสมอาหาร ทางดินก็เป็นปุ๋ยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ทางดินก็เป็นปุ๋ยครับ ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเคมีครับ หลังจากเฮาตัดทำสาวได้ประมาณเดือนกว่าๆ 2 เดือนก็ใส่ปุ๋ยเคมีสูตรแรกครับ สูตรแรก 15 15 15 หรือว่า 15 5 20 หรือว่า 18 18 ก็ได้ครับพี่น้อง ให้ใส่ไปเลยครับ รอบแรก สะสมอาหารก่อนครับ บัดตานี้พอพุทราเฮาติดผลเล็กแล้วก็ <coughs> ให้เปลี่ยนเป็นสูตร 8 24 24 นะครับพี่น้องเด้อ 8 24 24 ก็คือ เน้นติดดอก เน้นติดดอก เน้นออกผลแล้วครับพี่น้องบัดนี้ แล้วก็ฉีดพ่นโดยฮอร์โมนครับ ฮอร์โมน ฮอร์โมน ยี่ห้อใดก็ได้ หรือว่าอยากใส่นำบ่าวธงก็ได้ครับพี่น้อง อยากใส่นำบ่าวธงก็ได้ บูม 88 ผสมฮิวมิกพลัสครับพี่น้อง ผสมฮิวมิกพลัสแล้วก็ผสมสารเยอะเพิ่มประสิทธิภาพครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพ นี่แหละครับพี่น้อง ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับ มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังครับ มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังการเฮ็ดพุทราสามรส เฮาว่าสิบำรุงยังไงครับ แต่ละช่วงครับ มีพี่น้องบางคนเพิ่นก็โทรมาสอบถาม ว่าพุทราคือบ่ค่อยติดหน่วยติดดอกพะนะ บ่าวธงก็เอามาเฮ็ดคลิป <coughs> เว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับ ว่าอยู่สวนบำรุงจั่งใดแหน่ บำรุงช่วงใดแหน่ครับพี่น้อง เอาเว้าซอยสู่พ่อแม่พี่น้องฟังครับ ก็ตั้งพี่น้องได้เห็นในคลิปนี่แหละครับพี่น้องนี่ การบำรุงครั้งแรกหลังจากตัดทำสาว ได้ประมาณเดือนกว่าๆ ให้เฮาใส่ปุ๋ย สูตรเสมอ 15 15 หรือว่า 15 5 20 หรือว่า 18 18 ก็ได้ครับพี่น้อง เขาเอื้อนว่าเป็นการใส่ปุ๋ยไว้เพื่อการสะสมอาหารครับ เมื่อพุทราถึงอายุเพิ่น เพิ่นออกดอกมาเพิ่นสิได้กินอาหารเต็มที่ก็สิติดหน่วยครับหน่วยก็สิบ่ร่วงครับพี่น้อง สิติดดอกหลายที่สุดดอกสิบ่ค่อยร่วงครับ ก็คือในคลิปนี้แหละครับพี่น้องนี่ ถ่ายพี่น้องเบิ่งสดๆเลยครับนี่ คลิปนี้สดๆจากสวนบ่าวธงเลยครับนี่ จากสวนบ่าวธงครับ อันนี้เป็นป่าตอ 3 ปีครับพี่น้องป่าตอ 3 ปี ก็เริ่มมีติดลูก แล้วได้ชิมแล้วครับพี่น้อง ได้ชิมแล้วได้เก็บแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ กะ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากรู้วิธีการ ใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมน การจับดอกต่างๆครับพี่น้องหรือว่าการป้องกันแมลงต่างๆก็ โทรมา สอบถามเลยครับพี่น้องโทรมาสอบถามได้ เบอร์โทรก็ 0988343986ครับพี่น้อง เบอร์โทรก็ 0988343986 แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับพี่น้องเป็นช่วงหน้าฝน การที่เราสิใส่ฮอร์โมนหรือว่าใส่ ยามาพ่นแล้วให้มันได้ประสิทธิภาพมันก็ต้องมีตัวซอยครับพี่น้องเด้อมีตัวซอย คลิปนี้บ่าวธงกันมาเว้าถึง ผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของบริษัทบูม88ครับก็จะเป็น สารเพิ่มประสิทธิภาพ สารเพิ่มประสิทธิภาพครับพี่น้อง1ขวด450บาท พี่น้องใส่เพียงฝาเดียวครับพี่น้องต่อน้ำ20 ลิตรผสม มันสิซอยน้ำผ้า ฮอร์โมนน้ำผ้ายาเฮา ดูดซึมเข้าใบเข้า สู่ต้นพืชไวที่สุดครับพี่น้อง โดยเฉพาะหน้าฝนนี่เหมาะครับ หน้าฝนนี่เหมาะมากเลยครับพี่น้อง ช่วยในการประหยัดฮอร์โมนประหยัดยา ให้นำไปใช้ได้มากที่สุดครับพี่น้อง ให้นำไปใส่นำไปกิน พืชนำไปใส่ไปกินได้มากที่สุดเลยครับ ดีกว่าเฮาขีด ทิ่มไปชั่วโมง2ชั่วโมงฝนตกมากอะไหลถิ่มเลยครับพี่น้อง อันนี้สารนี่ ซึมไว้ครับพี่น้องซึมไว้ ซึมไวเกิดประสิทธิภาพอย่างไวนำไปใช้ อย่างได้ผลครับพี่น้อง <coughs> กับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับเด้อ เว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังครับผู้ใดนี่ก็โทรมาครับโทรมาได้ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับเบอร์โทรกับ0988343986ครับพี่น้อง 0988343986 คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ